เก็บผักเก็บหญ้ากันนะครับเก็บมะเขือนะครับตอนนี้ก็ได้มา
สวัสดี เอฟซีในร่างทุกท่านทุกคนนะครับผมประเด็นข่าววันนี้คือ
เขือเต็มถุงแล้วนะครับผมสีน่ารักทางบ้านน่ารัก
ตามหาคนนะครับผมขอบคุณเอฟซีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาดูคลิปข่าวที่มา
ท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจสายเลยนะครับผม
ดูเรื่องข่าวกันด้วยครับผมติดตามคลิปข่าวเกาะกระแสข่าวซื่อดาสัก ช่องโจ้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผมเข้ามาดูคลิปข่าวด้วยนะครับ เดี๋ยวคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
ไม่ได้เลิกครับนะครับผมทำ YouTube ไม่ได้เลิกนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม นี่สวนพริกสวนผักนะครับผม พริกนี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผม เอฟ ซี นะล่ะ ทำมากันด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้มะเขือแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถุงนะครับผมนี่สวนพริก สวนขากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะขามกันนะครับผม โอ้โหสวนหวายนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม เอฟ ซี พ่อพ่อพี่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นั่นนี่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กันด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนะครับช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับผม